ถ้าคุณอยากรู้เคล็ดลับที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาลฟังให้จบ เคยไหม เห็นคนอื่นเขาลงทุนแล้วรวยเอาๆ เราก็อยากตามบ้าง แต่ใจมันสั่น กลัวขาดทุน กลัวเงินจม ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดีเลยครับ เพราะผมก็เคยเป็นมาก่อน แต่แล้ววันหนึ่งผมได้รู้จักกับ DCA Dollar Cost Averaging หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่ไม่รู้ว่ามันทรงพลังขนาดไหน DCA มันง่ายมากครับ ลองจินตนาการว่าคุณกำลังรดน้ำต้นไม้ที่คุณรัก คุณไม่จำเป็นต้องเทน้ำทั้งหมดลงไปในวันเดียวถูกไหมครับ คุณค่อยๆรดมันทุกวัน จนต้นไม้มันเติบโต แข็งแรง และออกดอกออกผลให้คุณชื่นชม DCA ก็เหมือนกัน แทนที่จะเอาเงินก้อนใหญ่ไปลงทุนทีเดียว เราแบ่งเงินก้อนนั้นเป็นส่วนเล็กๆ แล้วทยอยลงทุนไปเรื่อยๆ ในช่วงเวลาที่กำหนด เช่น ทุกเดือน ทุกสัปดาห์ หรือทุกวัน แล้วมันดียังไง เพื่อนผมถามวันก่อน ก็แค่ซื้อซื้อขายขายไม่เห็นมีอะไรพิเศษ นี่แหละครับคือสิ่งที่พิเศษ เพราะ DCA มันช่วยลดความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาดได้ครับ ลองคิดดูสิครับ ถ้าเราลงทุนเงินก้อนใหญ่ในวันที่ราคาสูงสุด เราก็อาจจะขาดทุนทันที แต่ถ้าเราทยอยซื้อ เราจะได้ซื้อทั้งตอนราคาขึ้นและราคาลง สุดท้ายแล้วราคาเฉลี่ยที่เราได้มาก็จะต่ำกว่าการซื้อครั้งเดียว แล้วทำไมมันถึงเปลี่ยนอนาคตได้ เพราะ DCA มันทำให้การลงทุนเป็นเรื่องง่าย ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องจับจังหวะตลาด แค่ทำตามแผนที่วางไว้อย่างสม่ำเสมอ เหมือนกับการรดน้ำต้นไม้ทุกวัน ความอดทนและวินัยจะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่งอกเงย จำไว้ว่าการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนที่สม่ำเสมอ และ DCA คือเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณทำมันได้ ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืน DCA อาจเป็นคำตอบที่คุณรอคอย ถ้าคุณอยากรู้เรื่อง DCA แบบเจาะลึก คอมเมนต์คำว่า DCA ไว้ ผมจะทำคลิปอธิบายให้ละเอียดเลย และอย่าลืมกดติดตามช่อง Wealth Balance ไว้ด้วยนะครับ เพราะที่นี่เราจะสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนไปด้วยกัน